สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูสวิตานะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณ ชั่วโมงนี้เรามาดูกันต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้รู้ว่า ลักษณะการใช้งานแบตเตอรี่ที่ถูกต้อง ใช้งานแบบไหนเปลืองแบต ใช้งานแบบไหน ไม่ส่งผลกับแบตเตอรี่ <laughs> ใช่ไหมคะ แล้วก็การใช้งานเทคโนโลยีอย่างเหมาะสม อันไหนถูก อันไหนผิดอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้วันนี้เรามาดูกันต่อนะคะ มาดูกันต่อในเรื่องของกรณีที่เราใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีหรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วถ้ามันเกิดปัญหาเราจะแก้ไขปัญหา ขั้นต้นได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปดูเลย ดูกิจกรรมนี้ลูก นักเรียนเตรียมหนังสือ แบบฝึกทักษะเทคโนโลยีนะคะ นักเรียนหยิบขึ้นมาเลยก็กิจกรรมที่ 3.3 สายสืบไอทีให้นักเรียนทำตัวเป็นสายสืบ ก็มีเหตุการณ์นะคะ เหตุการณ์จำลองมาให้ก็คือให้นักเรียนเนี่ยศึกษาข้อมูลของเครื่องโปรเจคเตอร์หรือเขาเรียกว่าเครื่องฉายภาพโปรเจคเตอร์ใช่ไหมคะ นักเรียน ในห้องคอมพิวเตอร์ลูกที่คุณครูไว้ฉายให้นักเรียนดูจอใหญ่ๆเขาเรียกว่าเครื่องฉายโปรเจคเตอร์เครื่องฉายภาพ ซึ่งเครื่องนี้นะคะก็คือ เป็นการแสดงข้อมูลจากคอมพิวเตอร์เครื่องของครูขึ้นบนจอภาพใหญ่ ทีนี้เขาบอกว่าเครื่องฉายภาพเนี่ย ประกอบด้วยสวิตช์เปิดปิด แล้วก็มีสายไฟ แล้วก็มีสายสัญญาณสำหรับเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ นี่คือเจ้าตัวเครื่องโปรเจคเตอร์ที่ห้อยอยู่ด้านบนนะคะ ถ้านักเรียนมองมาหน้าชั้นเรียนในห้องปฏิบัติการคอมเนี่ย เจ้าเครื่องนี้ที่อยู่ชั้นบนนะคะ พอสายสัญญาณต่อเข้าปุ๊บ ต่อออกจากคอมมาเข้าเครื่องโปรเจคเตอร์ ก็จะมาฉายบนจอใหญ่ให้นักเรียนดูนะคะเนี่ยด้วยเครื่องนี้แหละ ทีนี้ที่นักเรียนเห็นจอใหญ่นั่นก็เรียกว่าเป็นฉากสำหรับไว้แสดงผล ทีนี้เรามาดูว่าเขาต่ออย่างไร นี่เลยนะคะสำหรับการเชื่อมต่อนักเรียนเห็นไหมคะ สมมุติคุณครูเปิดเครื่องนี่เครื่องอยู่นี่นะ เปิดคอมพิวเตอร์ในที่นี้ใช้เป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนาะเปิดคอมพิวเตอร์แล้วก็มีสายเครื่องโปรเจคเตอร์อยู่ไหน ก็อยู่ทางนี้นะคะ นี่คือเครื่องโปรเจคเตอร์ใช่ไหมคะ ต่อมา ก็มีลำโพงก็คือไว้แสดงเสียงส่งเสียงใช่ไหมคะ แล้ว เวลาจะให้ขึ้นจอใหญ่ก็คือออกจากเครื่องนี้นะ แล้วก็ มีปลั๊กใช่ไหมคะ มีสายไฟ จากลำโพงมาเสียบ จากโน้ตบุ๊กมาเสียบ แล้วก็จากโปรเจคเตอร์มาเสียบ รวมถึงตรงนี้สีม่วงก็คือโคมไฟใช่ไหมคะ ก็จะมีสายไปเสียบปลั๊ก ไปเสียบปลั๊ก แล้วก็จากปลั๊กพ่วงเขาเรียกง่ายๆว่าเราเรียกปลั๊กสามตาใช่ไหมลูก ปลั๊กจากปลั๊กเนี่ยก็จะไปเสียบสายไฟที่สายไฟบ้านใช่ไหมคะ จากไฟบ้านโดยตรง ทีนี้กิจกรรมในข้อที่1เขาบอกว่าเมื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์ตามภาพแล้ว พบว่า จอคอมพิวเตอร์ มีภาพปรากฏอยู่แต่ไม่ปรากฏหน้าจอที่ฉายจากเครื่องฉายภาพก็คือบนจอเนี่ยจอโน้ตบุ๊กเนี่ย แสดงผลมีภาพแต่ว่าบนจอใหญ่นักเรียนจำได้ไหมห้องเรียนอ่ะบนจอใหญ่ไม่ปรากฏภาพทีนี้ และ ไม่มีเสียงออกลำโพงด้วยไม่ปรากฏภาพแล้วเสียงก็ไม่ออกลำโพงมี2อย่างนะไม่ปรากฏจอภาพใหญ่จากโปรเจคเตอร์ใช่ไหมแล้วก็ไม่มีเสียงออกลำโพงทีนี้ก็บอกว่าให้นักเรียนพิจารณาว่าในตำแหน่งที่วงกลมก็คือตำแหน่งเนี่ยลูก A B C พวกเนี้ย ควรตรวจสอบหรือไม่อย่างไรถ้าตรวจสอบให้ติ๊กถูก ใช่ไหมคะลงในหน้าผลการพิจารณาว่าควรตรวจสอบหรือไม่ตรวจสอบใช่ไหมทีนี้เรามาดูนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาดูตามเลยอ่ะจุดแรกเลยจุด A จุด A เป็นอะไรลูกตรงนี้เขาวงเป็นตัวเสียบเมาส์นักเรียนเกี่ยวไหมกับ <laughs> การที่แสดงที่โน้ตบุ๊ก กับการที่ไม่แสดงบนโปรเจคเตอร์และก็เสียงไม่ออกเกี่ยวไหมจุด A เชื่อมต่อเมาส์เนี่ยเกี่ยวไหม ไม่น่าเกี่ยวนะคะไม่เกี่ยวอันนี้ ต่อไปจุด B สวิตช์เปิดปิดลำโพง เมื่อกี้ก็บอกว่า ไม่แสดงที่จอโปรเจคเตอร์แล้วเสียงก็ไม่ออกด้วยแสดงว่าถ้าเราตรวจสอบสวิตช์เปิดลำโพงตรงนี้ ต้องตรวจสอบไหม ต้องตรวจสอบเมื่อกี้อัน A ไม่ต้องตรวจสอบเพราะว่าเกี่ยวกับเมาส์ใช่ไหมคะมันไม่เกี่ยวกับลำโพงกับจอโปรเจคเตอร์ A เนี่ยไม่ต้องตรวจสอบแต่ B ต้องตรวจสอบไหมต้องตรวจสอบสวิตช์เปิดปิดที่ลำโพง เสียงไม่ออกอาจเป็นเพราะเราไม่ได้เปิดสวิตช์ก็ได้ นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าไปตรวจสอบแล้วสวิตช์เปิดอยู่แต่เสียงไม่ออกเราอาจจะไปดูจุดอื่นอย่างเช่นจุดนี้ก็ได้นี่สายเสียบว่าเราเสียบแน่นไหมสายต่อลำโพงกับโน้ตบุ๊กเนี่ยเราต่อแน่นไหมประมาณนั้นใช่ไหมคะต่อไปจุด C ตรวจสอบไหมลูก ควรตรวจสอบไหมจุด C เป็นปุ่มเปิดโคมไฟตรวจไหมไม่ตรวจเพราะว่าไม่เกี่ยวกับการแสดงออกจอโปรเจคเตอร์กับแสดงเสียงออกลำโพงใช่ไหมจุด C ไม่ต้องตรวจสอบจุด D จุด D เป็นสาย power สายเปิดของอะไรของจอโปรเจคเตอร์ควรตรวจสอบไหม มันภาพมันไม่ออกก็ต้องตรวจสอบว่าได้เสียบปลั๊กหรือยังใช่ไหมคะจุด D ก็ต้องตรวจสอบ A B C D ต่อไปจุด E จุด E สายจาก ปลั๊กสามตาเราไปต่อกับไฟบ้านก็ต้องดูไหมว่ามันเสียบหรือยัง ก็ต้องดูใช่ไหมคะว่าเสียบหรือยังจุด E ควรตรวจสอบปลั๊กไฟนะคะต่อไปจุด F นะคะจุด F จุด F เป็นสาย power ของอะไรลูก ของตัวนี้ของโคมไฟ เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวตรวจสอบไหมลูก ก็ ไม่ต้องตรวจสอบนะคะถ้าถามว่าจุด D ตรวจสอบอย่างไรก็ตรวจสอบว่าเสียบปลั๊กอยู่หรือเปล่าใช่ไหมคะจุด B ตรวจสอบว่าอย่างไรตรวจสอบว่าเปิดสวิตช์หรือเปล่า นี่คือข้อที่1จุด A B C D E F นะคะต่อไป ใครไม่ทันกดหยุด นะคะใครทันแล้วก็ดูต่อไปได้เลยต่อไปก็ไปดูข้อที่2ทีนี้นักเรียนดูข้อที่2นะคะเมื่อตรวจสอบจุดต่างๆตามข้อ1เรียบร้อยแล้วพบว่าลำโพงมันติดแล้วมันได้ยินชัดเจนแล้ว แต่เครื่องฉายภาพคือตรงนี้นะยังใช้งานไม่ได้ภาพยังไม่ขึ้นจอโปรเจคเตอร์ทีนี้ก็บอกว่าถ้าเครื่องฉายยังใช้งานไม่ได้เนี่ยให้นักเรียนวงกลม รอบจุดต่างๆอีกสัก3จุดเพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมนักเรียนควรจะวงณจุดใด แล้วก็ให้เขียนอักษรกำกับเป็น x y z นะคะ x y z ทีนี้ นักเรียนดูเลยเพราะฉะนั้นเครื่องฉายภาพยังมีปัญหาก็ให้ดูที่เฉพาะเครื่องฉายภาพเนี่ยระหว่างเครื่องฉายภาพกับคอมเนี่ยนะคะก็จะมีจุดอะไรจุดที่1นี่สวิตช์สวิตช์เปิดปิดของเครื่องฉายภาพเอานักเรียนวงกลมเลย วงแล้วก็เขียนเลยจุด x ใช่ไหมคะเขียนจุด x นะคะทีนี้ก็ถามว่าจะตรวจสอบอย่างไร ข้อนี้นะคะจุด x ก็เขียนแบบนี้ลูกจุด x ตรวจสอบโดยดูว่าสวิตช์เครื่องฉายภาพเปิดอยู่หรือไม่นี่เราเขียนตามนี้เลยนี่ตามของครูเลยนักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกขึ้นมาแล้วก็เขียนในหน้านี้นะ ข้อที่2นะคะข้อที่2จุด x ตรงนี้เราตรวจสอบว่าสวิตช์เครื่องฉายภาพเนี่ยเปิดอยู่หรือไม่ ต่อไปถ้าสมมุติว่าสวิตช์มันเปิดแล้วแต่มันยังไม่ติดก็มา ดูจุดต่อไปว่าเราควรตรวจสอบตรงไหน นี่แน่นอนเลยระหว่างเครื่องโปรเจคเตอร์กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรามันจะมีสายสัญญาณเชื่อมอยู่นักเรียนเห็นไหม ให้เราวงจุดนี้ก่อนลูกนี่ ระหว่างเครื่องโปรเจคเตอร์หรือเครื่องฉายภาพ กับคอมนะคะนักเรียนวงไว้แล้วก็เขียนจุด Y และตรวจสอบอย่างไรก็ตรวจสอบโดยการ ดูว่าสายเนี่ยเสียบอยู่หรือเปล่านะคะดู1ดูว่าสายสัญญาณมีการเชื่อมต่ออยู่หรือไม่เขียนแบบนี้แล้วก็2ถ้าเชื่อมอยู่แล้วนะ ให้ตรวจดูว่าเสียบแน่นหรือไม่ก็เอามือไปขยับนะคะไปขยับไปจับดูว่าแน่นหรือหลวมนะคะต่อไป ขั้นที่3ทีนี้ถ้าตรวจดูแล้วว่าสวิตช์ก็เปิดสายสัญญาณก็แน่น แน่นแล้วแต่มันยังไม่ติด เราก็ให้เปลี่ยนสายสัญญาณใหม่อันใหม่ใช้อันใหม่นั่นเองนะคะ ต่อไปจุดที่3ก็มาดูระหว่างสายสัญญาณกับสายสัญญาณจากจอโปรเจคเตอร์กับโน้ตบุ๊กนะคะเราก็ตรวจสอบเป็นจุด Z นี่นักเรียนเขียนเป็นจุด Z นะคะ นักเรียนเขียนเป็นจุด Z นะนักเรียนเขียนเป็นจุด Z แล้วก็ตรวจสอบอย่างไรมันเป็นสายเดียวกันลูกเชื่อมต่อระหว่างจอโปรเจคเตอร์ระหว่างเครื่องฉายภาพกับโน้ตบุ๊กหรือว่ากับคอมพิวเตอร์ของเราแล้วก็ตรวจสอบเหมือนกันก็ จุด Z สามารถตรวจสอบโดย 1 ดูว่าได้เสียบหรือว่าเชื่อมต่ออยู่หรือไม่ 2 ก็คือถ้าเชื่อมต่ออยู่แล้วดูว่ามันแน่นไหม หรือถ้าหลวมเราก็จับเสียบให้มันแน่นบางทีถ้าหลวมไปภาพก็ไม่ขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าตรวจสอบแล้วยังไม่เห็นภาพก็ เปลี่ยนสายสัญญาณหรือหายืมของคนอื่นหรือไม่ก็ซื้อใหม่นะคะอันนี้เป็นวิธีการตรวจสอบขั้นต้นในการเชื่อมต่อนะคะเพราะฉะนั้นเครื่องคอมพิวเตอร์ในห้องปฏิบัติการคอมก็เหมือนกันถ้าสมมุตินักเรียน พอเข้าไปห้องปฏิบัติการแล้ว ปรากฏว่า คอมเปิดแล้วมันไม่ติดอะไรเงี้ยนักเรียนก็เรียกคุณครูเรียกคุณครูใช่ไหมวิธีการดูของเราคือให้ดูว่าจากสายนี่จากสายคอมพิวเตอร์จากสายคอมพิวเตอร์ของนักเรียนเนี่ย สายเปิดคอมพิวเตอร์เขาเรียกว่าสาย power เนาะที่มันเสียบกับปลั๊กด้านล่างอ่ะเสียบอยู่หรือยัง ถ้าเสียบแล้วให้ดูด้านหลังเคสของคอมพิวเตอร์ของนักเรียนว่ามันจะมีสวิตช์แบบนี้เปิดปิดด้วยบางคนเขาปิดไว้นะคะถ้าปิดอยู่เราก็เปิดและลองเปิดดูทีนี้ถ้าไม่ติด ก็เรียกคุณครูเรียกผู้ดูแลห้องอย่างเงี้ยนะคะเป็นการตรวจสอบการทำงานขั้นต้นของ อะไร <laughs> ของคอมพิวเตอร์นะคะให้มันใช้งานได้เปิดขึ้นมาได้นั่นเองนะคะ
นักเรียนเขียนเสร็จแล้วก็ส่งนะคะ ถ่ายรูปส่งเฉพาะหน้านี้นะคะ หน้า 28 จาก ที่นักเรียนได้ดูครูอธิบายเมื่อกี้ค่ะ จุด x y z นะคะ พอเขียนเสร็จก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย ส่งอัลบั้มเดิมวิทยาการคำนวณนะคะ ส่งงานวิทยาการคำนวณ ส่งหน้าเดียวเฉพาะหน้านี้ นะคะ วันนี้ง่ายๆเลย เราทำกันกิจกรรมเดียว แล้วก็มี2ข้อ ให้ส่งข้อที่2นะคะ ให้ส่งข้อที่2ก็ ข้อนี้นะ ส่งหน้านี้แหละ ง่ายๆนะคะ ใครเสร็จแล้วอนุญาตให้พักผ่อนได้นะคะ ว่างๆให้อ่าน หนังสือนะคะ ให้อ่านหนังสือด้วย ในวิชาของครูเนี่ยจะมีหนังสือให้อ่านประกอบเนี่ย นักเรียน อ่านด้วยนะคะ โป้งก้อยอิ่มก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่ให้เราเรียนรู้ตามตัวการ์ตูนนะคะ หนังสือเป็นสีน่าอ่านนะคะ ว่างๆอ่านด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยว ไว้ชั่วโมงหน้าเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ส่งงานหน้านี้นะนักเรียนอย่าลืม โอเค สวัสดีค่ะ